โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้ Data ในการยิงโฆษณาหาตัวแทนนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนนะครับตามนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการทดสอบก่อนทดสอบในการยิงโฆษณา แล้วก็อันที่สองเนี่ยคือยิงจริง ขั้นตอนที่สองคือโฟกัสและเจาะกลุ่มละนะครับโอเค มาดูอันแรกก่อนนะครับ อันแรกไอตอนที่เราเนี่ยทดสอบการยิงโฆษณาหมายความว่าไงนะครับ หมายความว่าเราเนี่ยอาจจะเตรียมกลุ่มเป้าหมายของเราอ่าคิดมโนก่อน พูดง่ายคือมโนกลุ่มเป้าหมายที่เป็นไปได้ก่อน ที่เราอยากจะทำการทดสอบนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มอ่ะอย่างเช่นกลุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ นะครับ กลุ่มสามอ่า สามสิบห้า ปีถึง สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า ขึ้นไป ก็คืออะไรครับ วัยรุ่น วัยกลางคน แล้วก็วัยผู้ใหญ่อ่านะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนี้ คือแบ่งตามช่วงอายุ อันนี้คือแบ่งแบบง่ายๆคร่าวๆนะครับ โดยมี interest เนี่ยเหมือนกันอ่าโดยใช้ interest เป็นคำเดียวกัน แล้วก็มาเปลี่ยนแค่กลุ่มอายุเท่านั้นเอง เพื่อให้มันแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มอ่าคราวนี้นะครับ ขั้นแรกคือเรายิงโฆษณาไป สาม กลุ่มเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยให้คนเนี่ยเข้า sales page ของเราเราจะต้องทำ sales page ในการรับสมัครตัวแทนให้เรียบร้อยก่อน ในการปิดสมัครตัวแทนนะพอเวลาเรายิง ad ออกไปแล้วเนี่ยคนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเข้ามาใน sales page ของเราครับ กลุ่มวัยวัยรุ่นก็เข้ามานะกลุ่มวัยกลางคนก็เข้ามากลุ่มวัยผู้ใหญ่ก็เข้ามา เข้ามาดูเข้ามาอ่านข้อมูลใน sales page ของเรานะครับเพราะฉะนั้นใน sales page ของเราเนี่ยเราจะสามารถคัดได้ว่าสามารถติดตามได้ว่าคนกลุ่มไหนเนี่ยนะครับคนกลุ่มไหนเข้ามาเยอะสุดอ่าเรายิง ad ออกไปแล้ว ยิงโฆษณาออกไปแล้ว คนที่เข้ามาเยี่ยมชม sales page ของเรานับ sales page ของเราก็เปรียบเสมือนออฟฟิศของเราเปรียบเสมือน center ของเรา นับใครก็ตามที่เข้ามาใน center ของเราแปลว่าเขามีความสนใจเราในระดับหนึ่งแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าเฮ้ยคนกลุ่มไหนเนี่ยเข้ามาเยอะสุด เป็นวัยรุ่นหรือเปล่า อาจจะเป็นวัยกลางคนหรือเปล่า หรือว่าเป็นกลุ่มวัยผู้ใหญ่หรือเปล่า เข้ามายังไม่พอนะครับเราก็จะทำการตรวจสอบต่อว่า คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาอ่านคอนเทนต์จบไหมอ่ากลุ่มไหนบ้างที่อ่านคอนเทนต์แบบจนจบหรือเกือบจบอ่ะเขาเรียก tracking ได้ คือ sales page เรามันจะเป็นหน้ายาวๆถูกไหมเราสามารถ tracking ได้ว่าเขาเนี่ย scroll down ลงมาเนี่ยอ่านถึงตำแหน่งไหนอ่าถ้าอ่านถึงแบบตำแหน่งล่างสุดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถือว่าอ่านจบ หรือใครแค่เลื่อน scroll ลงมานิดนึงก็อาจจะอ่านแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดออกไปไอ้เนี้ยก็ถือว่าอาจจะยังไม่สนใจนะครับเราก็สามารถจะมา tracking ตรงนี้แบบลึกๆได้นะอ่ะแค่นั้นยังไม่พอ แล้วคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาอ่านจบ ถึงแม้ว่าเขาจะเลื่อน scroll ลงมาจบแล้วเนี่ยแล้วเขากดปุ่มสมัครตัวแทนหรือเปล่าล่ะนะเราก็สามารถที่จะ tracking ตรงนี้ได้นะครับใครที่เข้ามาใน sales page ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเฮ้ยเขารู้สึกอินเขารู้สึกว่าเฮ้ยสนใจอ่ะแน่นอนเขาก็อาจจะกดปุ่มสมัครตัวแทน หรือว่าถ้าเป็นการขายสินค้าก็คือกดปุ่มสั่งซื้อสินค้านะครับหรือว่าจะเป็นปุ่ม add LINE อะไรก็แล้วแต่เราสามารถ tracking ตรงนี้ได้นะครับถ้าเรามี sales page อ่านะครับเสร็จแล้ว เราก็พอเรายิงออกนี่คือการยิง ad ออกไปแบบรอบแรกเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาดูว่าอ๋อกลุ่มคนที่มากดสมัครตัวแทนมากสุดนะสมมุติว่าเป็นกลุ่มอ่าสมมุติว่าเป็นกลุ่มวัยกลางคนนะที่มีอายุอ่าสามสิบห้าถึงสี่สิบสี่นั่นก็แปลว่านี่คือข้อมูลละนี่คือข้อมูลตั้งต้นเพื่อให้เราไปยิง ad แบบโฟกัสในขั้นตอนที่สองนะครับคราวนี้มาดูในขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองเนี่ยคือการยิง ad แบบโฟกัสคือการยิง ad step ที่สองแล้วนะเป็นการยิง ad รอบที่สองว่างั้นเถอะรอบที่สองเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลเอาข้อมูลจากการยิง ad รอบแรกเนี่ยมาโฟกัสว่าอ๋อเดี๋ยวรอบนี้เราจะยิงเฉพาะหาเฉพาะคนที่เป็นวัยกลางคนเท่านั้นนะครับอายุอ่าสามสิบห้าถึงสี่สิบสี่เท่านั้นด้วย interest คำนี้อ่าด้วย interest คำเดียวกันนี่แหละนะครับนี่คือการโฟกัส step สองนะครับแล้วเวลาเรายิง ad ออกไปแล้วเนี่ยนะครับแน่นอน ad มันก็จะไปบุกในโลกออนไลน์นะครับกับกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกก็คือมันเป็นการบุกหาคนใหม่แล้วก็สามารถจะ tracking ข้อมูลเขาใน sale page ซ้ำกลับไปมาแบบนี้ได้อีกนะครับเป็นวงจรเป็น loop นี่คือการยิงหาคนใหม่นะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับเมื่อคนที่เข้ามาใน sale page ของเราแล้วเนี่ยนะครับใครก็ตามที่เข้ามาใน sale page เนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็น audience นะครับถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเนี่ยไม่ควรที่จะละทิ้งเลยอ่านะครับเราจะต้องทำการ follow up คนเหล่านี้แหละนี่คือการยิง ad ในในขั้นตอนนี้อ่าในขั้นตอนคือติดตามคนเก่านะภาษาศัพท์เทคนิคเรียกว่าการ retargeting หรือว่าการยิงโฆษณาซ้ำกลับไปหากลุ่มเป้าหมายเดิมของเรากลุ่มเป้าหมายที่เคยเข้าเว็บไซต์ของเรานะก็ทำให้เขาเนี่ยเห็นเราบ่อยๆเห็นเราซ้ำๆนะครับคือแน่นอนว่าคนที่เข้ามาใน sale page ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ตัดสินใจสมัครในครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการติดตามเขาให้เขาเห็นเราครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะบางคนต้องเห็นเป็นสิบครั้งถึงจะตัดสินใจสมัครตัวแทนนะเพราะฉะนั้นนี่คือการสร้างนะสร้างเป็นระบบอ่าสร้างเป็นระบบในการยิงโฆษณาหาตัวแทนโดยใช้ Data นะครับโดยใช้ Data มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นข้อมูลตั้งต้นในการยิงนะจากการที่เราเนี่ยเริ่มแรกคือยิงทดสอบไปก่อนเราเรายิงออกไปแล้วเราจะได้ Data ก้อนหนึ่งมาก็คือข้อมูลนั่นแหละนะครับแล้วก็มา step ที่สองคือเอา Data เนี่ยมาใช้ละเป็นการโฟกัสเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เราคาดว่าน่าจะสมัครตัวแทนกับเรามากที่สุดนะครับมันก็จะทำให้เราประหยัดงบโฆษณาได้มากที่สุดแล้วก็การยิงโฆษณาของเราเนี่ยจะตรงกลุ่มมากที่สุดเท่านั้นเองครับนะทุกท่านเนี่ยก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับนะวิธีนี้การยิงโฆษณาหาตัวแทนด้วย Data นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม KRUTONY สวัสดีครับ